ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านทุกคนนะครับ ผมให้ FC ชมเหรียญสำคัญมากๆ เหรียญนี้ของนางกวักนะครับ เป็นเหรียญถุงเงินนะครับ หรือเหรียญขวัญถุงหลวงพ่อขวัญวัดบ้านไร่นะครับ จังหวัดพิจิตรนะครับ ซึ่งด้านหน้าประทับรูปนางกวัก อยู่ในถุงเงินนะครับ ประทับด้านหน้าถุงเงิน หรือขวัญถุงนะครับ เหรียญขวัญถุง ลงยาพื้นสีเขียวนะครับ นางกวักนั่งบนตั่งขาสิงห์นะครับ พลิกไปชมด้านหลังประทับนกสาริกาคู่ และมีอักขระยันต์อยู่ด้านบนนะครับ งดงามคมชัดเข้มขลัง และเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมมากๆ นะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe และเทครีวิวทุกเทครีวิว พระเครื่องในรายการนี้นะครับ นิยมมากๆ สำหรับผู้ที่ประกอบธุรกิจการค้าขายและบุคคลทั่วไปนะครับ ที่จะทำให้เรียกโชคลาภ วาสนาเมตตามหานิยมทุกด้านครอบคลุมนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของเงินทองและความร่ำรวยนะครับ ขอบคุณครับ